สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องออกมาเป็นแบบไหนสื่อสารถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้เป็นคลิป random นะครับ อาจจะมีข้อความตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วแต่พลังงานนะครับ วันนี้ก็อัดคลิปตอนเช้าเลยนะครับ อากาศหนาวมาก เสียงอาจจะอู้อี้ไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ โอเค ขอดูห้าใบนะครับ การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ ขอดูห้าใบ อ่าต้องบอกว่าเรื่องพลังงานเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทางโลกด้วยนะครับ ไม่ได้แยกจากทางโลกนะครับ ก่อนอื่นก็ไพ่ทั้งห้าใบนะครับ อย่างใบแรกเนี่ยบอกว่าจิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณที่เป็นอิสระนะครับ เป็นจิตวิญญาณที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเดินตามเจตจำนงของตัวเอง เดินตามประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งที่จิตวิญญาณต้องการนะครับ มาเรียนรู้ด้วยความสนุกด้วยความไม่ผูกมัด เสื้อสีขาวนกพิราบ เสื้อสีนกพิราบสีขาว หมายถึงอิสระที่แฝงอยู่ภายในนะครับ เอ่อภายในคุณเป็นอิสระ ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม อัตภาพแตกต่างกันไป แต่ทุกท่านมาเรียนรู้ตามเจตจำนงภายในนะครับ แต่ในวันนี้นะครับที่ไพ่ขึ้นมาเป็นเรื่องของ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ความใกล้ชิด การมารู้สึก การมาเรียนรู้ในเรื่องของความรักนะครับ อืม จริงๆแล้วจิตวิญญาณเราเต็มด้วย ด้วยธาตุของมันอยู่แล้วนะครับ เต็มด้วยธาตุของมันอยู่แล้ว แต่เพื่อสัมผัสซึ่งความรัก มันย่อมต้องมาเรียนรู้ในกระจกสะท้อนออกมานะครับ แยกออกมาเป็นหญิง หญิงชาย หยินหยางนะครับ อืม เพื่อมาเรียนรู้อีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง มาสัมผัส มาสัมผัสอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นของเรานั่นแหละนะครับ บางคนนะครับ จิตวิญญาณเนี่ย มีปมเรื่องนี้อยู่นะครับ อืม ยอม มันเหมือนมีบาดแผลนะครับ ที่จิตวิญญาณ เอ่อ เรียนรู้มาในแต่ละภพชาติ หรือแต่ในละแต่ในละไทม์ไลน์นะครับ มีบาดแผลมีปมอยู่นะครับ ยังยอมเจ็บยอมปิดตาข้างหนึ่งอยู่เพื่อได้สัมผัสนะครับ บางคนเอาตัวเข้าแลกเพื่อหาความรักนะครับ บางคนใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ใจมากกว่าเหตุผล ก็มีบางคนใช้เหตุผลมากกว่าใจก็มีนะครับ แลกมาซึ่ง ซึ่งการไปสัมผัส ซึ่งการที่ลึกๆนะครับ เพื่อเติมเต็มความต้องการภายในใจ ให้ ให้จิตใจได้สัมผัสได้เรียนรู้ความรัก บางคนอาจจะมีความโหยหาอยู่ในใจนะครับ ในความรู้สึกมีความโหยหาอยู่ในนั้นนะครับ มีความรู้สึกว่าใครบางคน รอใครบางคนอยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยคุณเดินทางมาจากคน จากสิ่งที่เป็นอิสรภาพสู่การเรียนรู้ในเรื่องของความรัก หาอีกมุมหนึ่ง หาอีกตัวตนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนขาดหายไปนะครับ อืม เหมือนบางคนทุ่มสุดตัวนะครับ บางคนไม่เหลืออะไรเลยไปกับความรักก็มีนะครับ อ่า เรื่องนี้ เรื่อง เรื่องความรักอ่ะ เป็นหนึ่งในเกี่ยวกับ เอ่อ ความอุดตันอุดกั้นจักระที่สี่ด้วยนะครับ ถ้าส่งผลทางโลกพลังงานมันไม่โฟลว์ มันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะครับ การที่เรา การที่เรานะครับ หนึ่งคือเราต้องกลับมาวางใจก่อน รักตัวเองให้เป็น ดึงออกมาดูว่าเรามีปมในเรื่องของเรื่องนี้หรือเปล่า หรือเรามีลึกๆเนี่ยเราแสวงหาโหยหาหรือเปล่า นั่นคือความขาดนะครับ ในระดับลึกระดับจิตวิญญาณนะครับ พอเวลาคุณกลับมารักตัวเองคุณเต็มนะครับ พลังงานที่เท่าเทียมกันนะครับ คนที่ไม่ขาดก็จะถูกดึงเข้ามานะครับ อ่า เพราะถ้าเมื่อเราไม่เต็มนะครับ เรายังแสวงหา เรายังโหยหาอยู่นะครับ เรายังไล่ล่าอยู่ คนที่ไม่เต็มก็จะเข้ามา ต่างฝ่ายต่างไม่เต็มก็จะดึงพลังงานกันไปมานะครับ ต้องการอีกฝ่ายมาเพื่อเติมเต็มนะครับ อืม คุณต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะครับ รักที่ตัวเองเป็น รักความเต็มของตัวเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ขอดูห้าใบเพิ่มเติม การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ มีอะไรจะเล่าเรื่องต่อ ขอห้าใบนะครับ อุบัติเหตุ มัธยัสถ์ วางหมาก นารีอุปถัมภ์ กรุเก่า สำหรับสองนะครับ ผมมองว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณของ ของคุณเนี่ยนะครับ มันเติบโตมาจาก มาจากสิ่งที่ไปเผชิญ สิ่งที่เจ็บปวดนะครับ สิ่งที่รุนแรง สิ่งที่ สิ่งที่เข้ามาปะทะคุณน่ะนะครับ อืม บางคน บางคนเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะครับ อืม สิ่งเหล่านี้มันดวงจิตดวงวิญญาณอ่ะ มัน มันมา เขาเรียกอะไร มันเดินทางมาอย่างยาวนาน มันค่อยๆสะสมประสบการณ์นะครับ อ่า ค่อยๆถูกวาง ถูก ถูกดึงนะครับ ถูกให้รับรู้นะครับ ถูกให้เข้าใจนะครับ บนเส้นทางของตัวเองนะครับ อารมณ์เหมือนการที่คุณไปพบไปเจอตลอดเส้นทางการเดินทางของคุณเนี่ย มันเป็นตัวเบี้ยนะครับ บนหมากนะครับ เพื่อให้คุณจดจำ เพื่อให้คุณกลับมาบนเส้นทางที่มันถูกต้องนะครับ อ่า แล้วผมมองว่า จิตวิญญาณของคุณน่ะ มัน เขาเรียกว่า ถ้าคุณได้ ถ้าคุณได้กลับมาเข้าใจ กลับมาเห็นนะครับ กลับมาสัมผัสได้ ผมรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณมัน เขาเรียกว่ามันมีเหมือนณเมตตาครับ มันเป็นของเก่าของเดิมของคุณที่อาจจะไปสั่งสมบารมีนะครับ ด้านไหน ด้านใดด้านหนึ่งมานะครับ มันทำให้คุณเนี่ย สว่างหรือทำให้คุณเด่นในพื้นที่ของตัวเอง ในตัวของคุณเอง ในจิตวิญญาณของคุณเองอะนะครับ มันเป็นของเก่า มันเป็นของที่ติดตัวมานะครับ อืม มันเติบโตอะ มันเติบโตจากความเจ็บปวด มันเติบโตจาก นั่นแหละ จากการปะทะ จากการไปเผชิญนะครับ จากความรุนแรงนะครับ เพื่อกระตุก เพื่อกระตุ้น เพื่อให้ตั้งคำถาม เพื่อให้เข้าเส้นทางนะครับ เพื่อให้กลับบ้าน จำทางกลับบ้านได้นะครับ ทีละเล็กทีละน้อย แต่ละไทม์ไลน์ที่ไปเผชิญมานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอดูอีก มีอะไรอยากจะบอกอีกห้าใบไหม ครูครูบาอาจารย์ อยากจะบอกเรื่องการปฏิบัติ อยากจะบอกเรื่องการฝึกจิต อยากจะบอกเรื่องการเดินทางเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ขอห้าใบ มีอะไรที่ต้องรู้นะ เวลานี้นะครับ บอกผ่านไพ่สำหรับนี้อ่า ที่ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกนะนะครับ มันเป็นเรื่องของถ้าคุณนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำในตำ ในงานหรือในชีวิตที่ทำเพื่อส่วนรวมนะครับ หรือเป็นงานที่ช่วยสังคมนะครับ หรือใดๆก็ตาม ถ้ามีมันเหมือนกับกำลังจะบอกว่า ถ้ามีอะไรที่มันทำให้คุณเนี่ยเหมือนจะผิดสัจจะนะครับ หรือไปในทางของ ไปในทางของเลิ เลือ เริ่มนะครับ เริ่มเอนเอียง เริ่มไม่เถนตรงนะครับ คุณอย่าทำนะครับ คุณอย่าทำนะครับ สัจจะหรือสิ่งที่คุณปฏิบัติมา มัน มันเป็นหนึ่งในเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นหนึ่งในบารมีของคุณนะครับ มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ มันแลกมากับ กับการลดทอนนะครับ ความสว่างไสวในตัวคุณ อืม แต่มองว่าคุณจะผ่านไปได้ คุณจะ คุณจะ เอ่อ ชนะสิ่งเหล่านั้นนะครับ การยั่วยุหรือการล่อลวงนะครับ อ่า ผ่านได้ก็เป็นบารมีนะครับ ประมาณนี้ อ่า ขอดูพลังงานของคุณสามใบนะครับ เสียงผมอู้อี้มากเลย อากาศหนาว ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้ สามใบนะครับ เสี่ยงโชค เฉลียวฉลาด มีเครดิต อืม มันเหมือนกับพลังงานของคุณอะ เป็นพลังงานของ เขาเรียกว่าอาจจะได้อะไรมาง่ายๆ อาจจะได้อะไรมาฟลุกๆ หรือถ้าเป็นเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะถูกเสนอนะครับ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ เรื่องเงินเดือน เรื่องตำแหน่งนะครับ เป็นอะไรที่ เอ่อ คนอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ เออ เป็น เป็นเหมือนทางพลังงานของทางที่เปิดออกนะครับ พลังงานที่โฟลว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพลังงานของ เป็นช่วงของการที่กลับมาอยู่กับตัวเอง หรือได้รับปัญญาอะไรบางอย่าง ได้รับองค์ความรู้อะไรบางอย่าง มีคนชี้แนะ มีคนสนับสนุนนะครับ เพราะมันเหมือนกับพอเวลาคุณ จิตวิญญาณของคุณมันเหมือนเป็นจิตวิญญาณของผู้ที่มีเครดิตอะนะครับ เป็นพลังงานของคนที่มีเครดิต ใครก็อยากจะให้ ใครก็อยากจะสนับสนุนนะครับ ใครก็อยาก มันเหมือนคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อย ไม่ผิดสัจจะ คุณเป็นคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่คุณทำ ในคำพูดนะครับ กายวาจาใจหรือใดๆของคุณนะครับ เวลาทำอะไรอะคุณก็มีน้ำหนักนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ ครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ผู้คนน่ะนะครับ เขาก็อยากจะสนับสนุนคุณนะครับ แม้แต่คุณไม่ได้เอ่ยปาก ไม่ได้ร้องขอนะครับ อันไหนที่เป็น สิ่งที่มันจะเกื้อกูลนะครับ ให้คุณไปเดินบนเส้นทางของคุณ เส้นทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ นั่นแหละ คุณจะได้รับการสนับสนุนนะครับ บางคนบอกว่าจิตวิญญาณมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางโลก แต่มันไม่ใช่นะครับ ทางโลกมันก็ต้องไปด้วยนะครับ ไม่งั้นการปฏิบัติ ไม่งั้น ไม่งั้นการฝึกจิตมัน มัน มันไม่ได้ราบรื่น มันต้องไปด้วยกายใจจิตวิญญาณเนาะ นะครับ อ่า เอื้อกันไปนะครับ นั่นแหละ อันไหนที่ตอบโจทย์บนเส้นทางนะครับ คุณก็จะได้สิ่งเหล่านี้มานะครับ เกื้อหนุนคุณนะครับ คุณลองดูว่าบางคนอาจจะได้มา มันเหมือนกับเรามองว่ามันแทบจะไม่มีทางเลยในสิ่งที่เราคิดนะครับ แต่อยู่ๆมันก็ได้ทันเวลาเพียงพอนะครับ ขอให้คุณวางใจเท่านั้นนะครับ โอเค อ่า ขอดูอะไรดี ขอดู Celtic Cross ละกัน สิบใบ มีอะไรจะบอกเจ้าของคลิปนี้นะครับ ขอดู Celtic Cross สิบใบโอ้ The Devil การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ มองว่า มันไม่ง่ายนะครับ บนเส้นทางมันถูกล่อลวง มันถูกทดสอบ มันถูกดึงนะครับ แบบที่บอกผ่านได้ก็เป็นบารมีนะครับ ทุกบททดสอบเราต้องขอบคุณด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งยากขึ้นยากขึ้น ก็ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น สว่างขึ้นนะครับ เหมือนเป็นครูอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ผ่านคุณก็ต้องวนซ้ำนะครับ อืม คือ มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้นะนะครับ คุณอาจจะโดนปิดเส้นทางนะครับ หรือโดนอะไรมาก็ตามที่มันทำให้ไม่เห็นทาง มันเลือกไม่ได้ มันตัดสินใจไม่ได้ นะครับ มันไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับ อาจจะเป็นของเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินเป็นหลักที่ ที่ทำให้ กายภาพภายนอกเนี่ย มันอาจจะไม่ขับเคลื่อน นะครับ แล้วแต่คุณเนี่ย มันเหมือนกับคุณ แม้แต่เขาเรียกว่า แม้แต่ช่วงเวลาที่คุณยากลำบาก หรือช่วงเวลาที่คุณ ไม่รู้จะหาทางออกยังไง คุณก็ยังกลับมาดูจิตดูใจของตัวเอง กลับมาเห็นสภาวะของตัวเอง เป็นผู้รับรู้ เป็นผู้ดูนะครับ ยังคง ยังคงฝึก ยังคงกลับมาในช่วงเวลาของความยากลำบากอยู่ ยังเป็นตัวเองได้อยู่นะครับ ทำให้คุณเนี่ย เห็นแล้วว่ามันเหมือนเป็นการเกิดปัญญาในช่วงของ วิกฤตก็ได้นะครับ เป็นช่วงของการมีปัญญาในท่ามกลางสภาวะที่มัน ที่มันยากลำบาก เออ มันเห็นการไกลขึ้น มันเติบโตขึ้นณช่วงเวลานั้น มันได้ปัญญานะครับ คุณรู้ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง โอกาสกลับมาช่วงเวลาเปิดนะครับ คุณจะไปทางไหน คุณจะไปยังไงต่อ คุณจะเดินแบบไหน มันไม่ใช่แค่อัตตาแล้วมันประกอบไปด้วยปัญญานะครับ อนาคตอันใกล้เห็นว่า คุณจะ เด็ดขาดชัดเจนนะครับ กับสิ่งที่คุณหันหลังให้ บางอย่างคุณตัดได้คุณตัดเลย มันไม่เอื้อกับ ทางทางโลก ทางใจ ทางจิตวิญญาณของคุณ มันไม่ใช่ มันไม่สามารถที่จะอยู่อย่างนั้นได้ มันไม่สามารถที่จะวนอยู่อย่างเดิมได้ คุณ คุณหันหลังให้ คุณตัด คุณเคลียร์ คุณออกเดินนะครับ และการออกเดินครั้งเนี่ย มันเป็นการออกเดินที่คุณปกป้องตัวเองเป็นด้วย ปกป้อง ทรัพย์ที่คุณได้มาเป็นด้วยนะครับ มันไม่ใช่ความขี้เหนียว ความงกนะครับ แต่มันรู้ มันรับรู้ด้วย การสำนึกรู้คุณ ถ้าให้มันก็ให้ออกไป อย่างบริสุทธิ์ใจนะครับ อย่างไม่ได้หวงนะครับ มันเข้าใจ มัน มันอัตตามันเบาบางนะครับ อ่า ตอนเนี้ยคุณอาจจะรอถ้วยนั้นที่กำลังยื่นให้อยู่นะครับ รอโอกาสอะไรบางอย่างนะครับ อ่า แต่ให้คุณวางใจสิ่งที่คุณรออยู่มันจะถูก มันจะถูกฟื้นฟู มันจะถูกถ่ายเทนะครับ เข้ามาหาคุณนะครับ ในช่วงเวลาที่ใช่ เราทำพลังงานของเราให้โล่ง เพื่อให้พลังงานเหล่านั้นไหลผ่านเรา แล้วพลังงานเหล่านั้นนั่นแหละที่มันเบา มันก็จะดึงดูดนะครับ สิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ หรือสิ่งที่จะเอื้อต่อเส้นทางของคุณนะครับ อ่า มองเห็นว่าครูครูบาอาจารย์นั่นแหละ ที่จะเป็นคนยื่นมาให้นะครับ ถ่ายพลังงานเหล่านั้นมาให้ เราก็ต้องทำท่อ ทำจอก ทำสิ่งที่เรารองรับเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ ให้มันคู่ควรนะครับ อืม ใครไม่เห็นแต่เราก็เห็น เราทำในพื้นที่ของเรา ใครตัดสินก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ จมูกตันแล้ว <laughs> โอเค สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ